สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอพนมดงรักนะครับจังหวัดสุรินทร์เรามาดูไม้ฮวงหัวลี่ที่ปลูกที่ อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะฮะไม้ฮวงหัวลี่นี่เป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับแล้วก็มันเจริญเติบโตเร็วมากที่นี่นะครับที่นี่ดินดีด้วยนะครับดินดำน้ำชุ่มที่นี่น้องอั๋นนะครับวันนี้เราจะคุยกับน้องอั๋นซึ่งเป็นเจ้าของสวนเนี่ยนะครับปลูกมาตัวนี้อายุกี่เดือนแล้วครับ
8 เดือนครับ
8 เดือน
8 เดือน
โอ้โห8 เดือนสูงในขนาดนี้ ลองดูนะครับเราชี้ให้เห็นนะ8 เดือนความสูงดูข้างบนนะฮะ ไม่ต่ำกว่า6 เมตรนะครับน่าจะ 6-7 เมตรแล้ว สูงมากจริงๆนะครับสูงมากก็เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าตรงนี้พื้นที่มันครึ้มนะครับมันจะเป็นข้างๆเนี่ยเป็นสวนยางพารานิดนึงแล้วก็ตรงนี้มันเป็นสวนแบบผสมผสานนะฮะจะมีพืชหลายๆอย่างที่ตรงนี้อยู่หลังบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
หลังบ้านก็คือคุณแม่นะครับท่านปลูกไว้เมื่อก่อนก็จะเป็นพืชหลายๆอย่างที่เรากินได้นะครับพืชผล มีมะม่วง มีหมากด้วยนะครับมีขนุนหมากเตี้ยมีขนุนมีมะละกอนะฮะมีมะละกอมีพืชผักสวนครัว
หมากเตี้ย
มะเขือพวงนะฮะมีทุกอย่าง ก็น่าสนใจครับสวนนี้เราปลูกผสมผสานนะครับแทนที่เราจะมีพืชผสมผสานอยู่แล้วอย่างอื่นนะครับใช้ประโยชน์ใช้กินใช้เป็นยารักษาโรคใช้อะไรทุกอย่างยังมีไม้ฮวงหัวลี่นะครับอีก10 ปีนะครับ10 ปีนี่ก็คือสามารถตัดขายได้เลยตัวนี้มันเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตัวนี้เป็นไม้สายพันธุ์พยุงที่แพงที่สุดในบรรดาพยุงทุกชนิดครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยน่าสนใจตลาดจีนมีความต้องการสูงมากนะครับตลาดจีนปีหนึ่งก็ตัดกันราคาขายเนี่ย ถึงแพงนะครับแพงมากก็ลูกบาศก์เมตรละนะครับลูกบาศก์เมตรละ 45-60 ล้านบาทซึ่งแพงกว่าพยุงไทย15 เท่านะครับพยุงไทยที่ท่านบอกว่าแพงนะครับแถวสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับเป็นแหล่งพยุงไทยที่ คุณภาพดีที่สุดในประเทศไทยนะครับก็ทุกคนรู้กันดีแล้วนะครับว่าแหล่งตรงเนี้ยเป็นพยุงไทยคุณภาพดีแต่ปัญหาก็คือพยุงไทยเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับมันผิดกฎหมายมันเป็นไม้ที่ไม้ห่วงห้ามของไทยนะครับแล้วก็มติครม. 2551 ห้ามส่งออกนะครับพยุงไทย ก็ไม่สามารถส่งออกพยุงไทยได้เราก็จะปลูกสายพันธุ์พยุงที่มันถูกกฎหมายนะครับมันสามารถส่งออกได้จริงนะครับมีใบรับรองสายพันธุ์ทุกต้นนะรับรองโดยกรมวิชาการเกษตรนะครับกรมวิชาการเกษตรรับรองก็คือ บริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยขึ้นทะเบียนแปลงเพาะนะครับขึ้นทะเบียนต้นกล้าทุกต้นนะฮะ คุณจะรับต้นกล้าไปสูงขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับพวกนี้ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรทุกต้นพอเวลาคุณปลูกลงดินแบบนี้นะครับแล้วคุณมีใบรับรองสายพันธุ์ที่ติดมากับตอนที่ซื้อนะครับท่านเก็บไว้เพื่อสำหรับการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกไม้ เศรษฐกิจนะครับเพื่อการส่งออกตัวนี้ก็ไม้ติดบัญชี2นะครับเพื่อการส่งออกบัญชี2ก็คือไม้ บัญชี2ไซเตสนะฮะไซเตสคืออนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองสายพันธุ์พืชและสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ถ้าสมมติคุณขายในเมืองไทยไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณจะส่งออกต่างประเทศนะครับจะต้องดูส่วนที่สัญญาไซเตสด้วยว่าไม้ชนิดนี้ไม้แต่ละชนิดที่คุณจะส่งออกไปเนี่ยมันติดบัญชีไหนถ้าเป็นบัญชี1ห้ามนำเข้าส่งออกห้ามค้าขายระหว่างประเทศเลยยกเว้นเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับถ้าบัญชี1นะ ส่วนบัญชี2ก็คือไม้สกุลเดอร์บิเกียทั้งหมดขึ้นบัญชี2สกุลเดอร์บิเกียก็คือสกุลพยุงนั่นเองนะฮะพยุงไทยพยุงไหหลำพยุงเวียดนามพยุงแอฟริกาหลายๆพยุงนะครับเกือบทั้งนั้นเลยนะพยุงเนี่ยทุกสกุลนะครับเดอร์บิเกีย SPP นะฮะไม้สกุลพยุงทุกชนิดนะครับเป็นพืชที่ติดบัญชี2ไซเตสก็คือเวลาคุณจะส่งออกไประหว่างประเทศเนี่ยคุณจะต้องมีใบขออนุญาตนะครับกับไซเตสประเทศนั้นๆแต่ละประเทศจะมีหน่วยงานของไซเตสอยู่ประจำอยู่นะครับในกระทรวงเกษตรของแต่ละประเทศอย่างสมมุติประเทศไทยเนี่ยก็คือ สำนักคุ้มครองพืชนะฮะกรมวิชาการเกษตรก็คือไซเตสนั่นเองไซเตสประเทศไทยสังกัดกรมวิชาการเกษตรตัวนี้ไม่ใช่ไม้ป่านะครับไม่ได้ขึ้นกับกรมป่าไม้ไม่ได้ขึ้นกับกรมอุทยานนะฮะตัวนี้ขึ้นกับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะกรมวิชาการเกษตรเพราะฉะนั้นตัวนี้คือพืชเศรษฐกิจนะครับที่ท่านเห็นพืชเศรษฐกิจที่ทำเงินให้กับ เกษตรกรคนไทย ในเมื่อราคามันแพงกว่าพยุงไทย15เท่านะฮะ ก็สมควรที่จะปลูกนะครับปลูกไว้เป็นพืชในอนาคต ท่านปลูกพืชอย่างอื่นเป็นผสมผสานนะครับมีไผ่มีไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆอันนี้ปลูกกินปลูกใช้ในครัวเรือนนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าตัวนี้เป็นไม้เศรษฐกิจเนี่ยเรามาเสริมเข้าไปมันก็จะเป็นพืชที่สามารถทำเงินได้ในอนาคตราคานะครับขั้นต่ำของตัวนี้เลยก็จะอยู่ที่ประมาณถ้าเป็นในประเทศจีนนะฮะราคาต้นละ 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อต้นนะฮะ อยู่ที่10ปีนะครับอายุ10ปีราคาอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าอยู่ในเมืองไทยต้นละ 10,000 ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับถ้าท่านปลูก100ต้นก็จะเป็นมูลค่าอยู่ประมาณ1ล้านบาทนะครับ100ต้นก็ใช้พื้นที่แค่1ไร่เท่านั้นนะครับ1ไร่ก็คือปลูกระยะ4คูณ4เมตรเป็นระยะที่เหมาะสมที่สุดนะครับ4เมตร4คูณ4ซ้าย4ขวา4นะฮะแล้วปลูกแบบนี้ทั้งแปลงหรือท่านจะปลูกแบบสวนยางพาราเลยก็ได้นะครับระยะ4คูณ4เมตรให้มันเหมือนลักษณะสวนยางพาราเลยแต่สำหรับน้องนะครับน้องอั๋นก็จะปลูกในเชิงของ เกษตรผสมผสาน
ผสมผสานด้วยแล้วก็เป็นแปลงด้วยครับ
เป็นแปลงด้วยเป็นแปลงก็ปลูกตอนนี้ปลูกไปกี่ต้นแล้วครับ
ครับ 480 ต้น
480
ครับ
คิดว่าจะปลูกเพิ่มไหมฮะ
ก็จะปลูกอีกประมาณ 400 อีกครับ 400 ต้น
เพราะว่าเรามาดูตรงนี้นะครับน้องอั๋นปลูกบอกว่าแค่8เดือน8เดือนสูงได้ขนาดนี้โตได้ขนาดนี้ถือว่ามันเร็วครับถือว่าเร็วมากจริงๆในเขตนี้ เมื่อวานนี้นะครับเราไปดูที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะจังหวัดบุรีรัมย์ เราไปดูมาแล้วนะครับหลายๆหลายๆอำเภอ ก็โตเร็วนะครับในพื้นที่อีสานใต้นี่ที่จริงแล้วไม้พยุงคือมันเป็นพยุงไทยเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นถิ่นกำเนิดเลยครับถิ่นกำเนิดมีชื่อเสียงมากของพยุงไทยพอพยุงสายพันธุ์ต่างประเทศมาอยู่ที่นี่ก็โตเร็วเช่นกันนะฮะ น้องอั๋นรู้มาจากช่องทางไหนครับรู้เรื่องเกี่ยวกับข้อมูลการปลูกพวกนี้มาไม้รู้จักไม้ชนิดนี้ได้ยังไงมีคนแนะนำหรืออะไรยังไงครับ
ก็คือคิดว่าพืชตัวไหนที่จะให้ได้ราคาก็เลยคิดไปก็มีแต่ตัวนี้แหละครับก็คือดูไปเรื่อยๆเลยครับ ก็
ดูใน YouTube
ดูใน YouTube ดูในแหล่งกฎหมาย
ใน Google ในแหล่งกฎหมายด้วย
ด้วยครับ ครับเลย ก็เลยเอาที่จากบริษัทนี้ครับมั่นใจในบริษัทนี้ครับ
ครับเพราะว่ามีใบรับรองสายพันธุ์ทุกต้นแล้วรับรองโดยกรมวิชาการเกษตรไม่ได้รับรองกันเองนะฮะไม่ได้รับรองกันเองแล้วก็
เพราะว่าบริษัทอื่นไม่มีนะครับ ครับ ครับและ
บริษัทอื่นๆที่อื่นๆนะครับอาจจะมีต้นกล้าขายเหมือนกันแต่ว่ามีใบรับรองสายพันธุ์ไหมก็ถามนะครับให้ถามให้ศึกษาดีๆเพราะว่าตัวนี้มันติดบัญชี2ไซเตสเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะส่งออกคุณจำเป็นจะต้องมีใบรับรองเนี่ยครับโดยออกโดยกรมวิชาการเกษตรให้ตั้งแต่แรกนะครับซึ่งบริษัทของเราก็ ร่วมกับกรมวิชาการเกษตรนะครับทำงานประสานกันตลอดเพราะว่าถ้าปลูกแล้วส่งออกไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะปลูกนะฮะถ้าปลูกไปแล้วเหมือนพยุงไทยต้องลักลอบตัดแล้วต้องไล่จับกันเหมือนเดิมก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะปลูกนะฮะ ตัวนี้ในสวนนี้ถือว่าโตกว่าอีกสวนหนึ่งไหมที่ปลูกเป็นสวนนะฮะ
ก็ที่นั่นมันจะมีไอ้ต้นที่เป็นแมลงมันกินด้วยครับมันก็
อ๋อจะโตช้ากว่านี้นิดนึง
มันไม่ ครับก็โตช้าหน่อยเพราะว่ามันไม่มีระบบน้ำครับอันนี้มัน
อ๋อไม่มีระบบน้ำแต่ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะชุ่มชื่น
เรา รดน้ำด้วย ครับ
ดินดีหน่อยนะฮะแถวนี้สังเกตดูดินดีนะครับแถวนี้ดีมากเลย น้องอั๋นครับแถวนี้มีคนที่สนใจจะปลูกตามเราบ้างไหมที่เราปลูกมาเนี่ย
อ๋อก็มีเยอะครับแต่ว่ายังไม่กล้าตัดสินใจครับก็
มีเยอะก็ด้อมๆมองๆนะฮะดู
ยัง ไม่มั่นใจคือมี อย่างเช่นกลัวที่ว่าไอ้ที่สปกที่
ครับ
อะไรอย่างนี้นะครับ
ปัญหาก็คือยังมีข้อข้องใจหลายอย่าง
ครับ
ยังมีข้อข้องใจคือยังไม่
อย่างเช่น
100% ว่า ถามว่าอยากปลูกไหมทุกคนอยากปลูกนะฮะหลายๆท่านที่เมื่อกี้เราก็ไปพูดคุยกับเพื่อนน้องอั๋นนะครับหลายๆหลายๆคนแล้วก็
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนี้นะครับที่สนใจกับไม้พวกนี้นะครับคือ ที่ดินที่เป็นสปก.ปลูกได้ไหมที่จริงปลูกได้นะครับก็คือน้องอั๋นรบกวน
คือมีปัจจัยอยู่ที่หนึ่งคือเรื่องที่ดินสองก็คือเรื่องเข้าแก่นจริงไหมมันจะ
ครับ
คือสามก็คือแก่นนี่จะใหญ่แค่ไหนแล้วก็สี่ก็คือขายให้ใครนี่แหละครับ
ครับ ขายให้ใคร
ครับ
คำตอบง่ายๆนะครับขายให้ใครอันนี้สำคัญที่สุดนะฮะขายให้กับหงมู่ครับบริษัทหงมู่รับซื้ออยู่แล้วแต่ถ้าสมมติว่ามันมีบริษัทอื่นที่เขาให้ราคาได้ดีกว่าขายได้นะครับขายให้คือเราไม่ได้ปิดกั้นกันนะฮะแต่ที่แน่ๆเรารองรับทุกคนนะฮะที่ เกษตรกรท่านใดที่สนใจและซื้อจากหงมู่ไปนะครับเราซื้อคืนเพราะว่าเราก็ทำสัญญานะครับ MOU กับบริษัทจีน4บริษัทนะครับที่จะรับซื้อไม้ต่อไปไม้ในอนาคตแล้วเราก็บินไปศึกษานะครับเรื่องของ กฎหมายแล้วก็เรื่องของตลาดนะครับตลาดในประเทศเวียดนามก็มีคนรับซื้อไม้ชนิดนี้เยอะมากเช่นกันเราก็ไปสอบถามนะครับพ่อค้ารายใหญ่นะครับคือเถ้าแก่เจือง พ่อค้ารายใหญ่ของเวียดนามเลยถามว่าถ้าสมมติประเทศไทยมีไม้จะซื้อไหม เขาก็บอกนะครับเหมือนกันกับที่เราไปถามที่จีนเขาบอกคำเดียวครับบอกว่ามีวันนี้ก็ซื้อวันนี้นะฮะอันนี้เราถามเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเราก็ไปนะฮะพอหลังจากโควิดมาเราก็ไม่ได้ไปแต่ที่แน่ๆเราไปคุยกับเถ้าแก่เจืองเถ้าแก่เจืองบอกว่ามีวันนี้ก็ซื้อวันนี้นะครับแล้วราคาก็ไม่ได้ถูกๆนะฮะราคาที่นู่นก็ถือว่าดีกิโลละประมาณ 2,000 บาทราคาเริ่มต้นนะฮะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีนะครับ ก็จะตกประมาณสัก ต้นละประมาณ 20,000 นะครับ 20,000 บาทอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นราคาตอนนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะราคาสักเท่าไหร่แต่ที่แน่ตอนนี้คนไทยต้องเริ่มปลูกก่อนนะฮะเพราะว่าเรามาถามถึงขั้นว่าพยุงมันแพงไหมทุกคนรู้ว่ามันแพงแน่นอน ถามว่ามีคนซื้อไหมมีคนซื้อแน่นอนครับเถ้าแก่เจืองที่เวียดนามแล้วก็ซื้ออยู่แล้วก็ ที่จีนนะครับนายกสมาคมไม้ฮวงหัวลี่นะครับแห่งเกาะไหหลำเนี่ยเราก็ไปสัมภาษณ์ท่านมาเรียบร้อยลองไปดูคลิปย้อนหลังมานะฮะเรา มีคลิปให้ดูใน YouTube ช่อง YouTube นะครับกดเข้าไปคำว่าไม้ฮวงหัวลี่ก็ได้ search เข้าไปใน Google ก็เจอนะฮะ ถามสัมภาษณ์นะครับ นายกสมาคมไม้ฮวงหัวลี่แห่งเกาะไหหลำเนี่ย ถามท่านว่าถ้าคนไทยปลูกเนี่ยคนจีนจะซื้อไหมเขาบอกอย่างเดียวว่าถ้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีใบที่ออกมีใบ CO นะครับ Certificate of Origin ก็คือใบแสดงต้นกำเนิดสินค้าว่ามาจากการปลูกไม่ได้มาจากป่านะครับรับซื้อแน่นอน 100% แล้วถ้ามีวันนี้ก็ซื้อวันนี้คือบอกเหมือนกันเลยฮะบอกเหมือนกันตรงกันเราไปถามตลาดและตลาดบอกแบบนี้มีอย่างเดียวครับคนไทยต้องปลูกนะฮะเพราะอย่างน้อยๆคุณปลูกอย่างอื่นคุณปลูกยูคาคุณปลูกไม้ยูคาซึ่งราคาก็ไม่ได้ถูกราคาไม่ได้แพงนะฮะราคาถูกๆราคาตันละ 1,000 บาทตันละ900 บาทนะครับตกกิโลกรัมละ1 บาทเท่านั้นกิโลกรัมละ1 บาทก็ยังปลูกกันแต่ตัวนี้กิโลกรัมละเป็นพันนะครับ กิโลกรัมละ500ถึง 5,000 บาทเนี่ย ถ้าสมมุติว่าในตลาดเวียดนามก็ 1,000 ถึง 2,000 บาทต่อกิโลกรัมถ้าในจีนก็จะแพงกว่านั้นนะฮะ เราก็ควรจะปลูก ต้นหนึ่งก็10 ปีผ่านไปก็ประมาณสัก20 กิโลนะครับ20 กิโลกรัมแก่นข้างในแก่นไม้เพราะว่ามันน้ำหนักมันเยอะเราขายได้ขุดขายได้ทั้งเง่าทั้งราก
แล้วยิ่งอายุมากขึ้นนี่แกนมันจะยิ่งแพงไหมครับ
ยิ่งแพงใช่ครับ
ครับ
ยิ่งแพง ยิ่งโตขึ้นนะครับสมมุติไม้อายุ 15-20 ปี ไม้อายุ 15-20 ปีเนี่ยราคาแก่นนะครับยิ่งแพงกว่าเดิมอีกแพงไปเยอะมากนะฮะ ซึ่งเราไปดูที่ประเทศเวียดนามต้นที่อายุ20 ปีผมเคยพาไปดูแล้วนะครับกลับไปดูคลิปเดิมๆนะฮะ20 ปีราคาอยู่ที่ต้นละ2 ล้านบาทต้นละนะครับไม่ใช่หลายๆต้นไม่ใช่ไร่ละนะเขาเรียกว่าต้นละ2 ล้านบาทอันนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับไม่ใช่ว่าเรา ข้อมูลพวกนี้นะครับให้คุณกลับไป search ไปศึกษาดูคำว่าฮวงหัวลี่ price ก็ได้ถ้าไม่เชื่อคลิปของไทยนะฮะหรือว่าฟังดูอาจจะอยากฟังดูหลายๆประเทศทั่วโลกว่าเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างนะฮะคุณไปดู ในประเทศเวียดนามต้นหนึ่ง2 ล้านบาทมีนะครับต้นละ50 ล้าน70 ล้านก็มีนะครับอันนี้คือเรื่องจริงถ้ามี Google Translate ก็แปลจากภาษาเวียดนามเป็นภาษาไทยก็ได้แล้วในจีนนะครับในเมืองจีนต้นละ35 ล้านบาทผมพาไปดูมาแล้วครับไม้ต้นเดียว35 ล้านก็คือตัวนี้ครับตัวนี้เอง ไม้ฮวงหัวลี่ของเรานี่เองอายุประมาณ30 ปีนะฮะต้นละตกประมาณ30-35 ล้านบาทอันนี้มีการประมูลนะฮะมีการประมูลแล้วมีตัวเลขเน้นๆเลยนะฮะเป็นเงินหยวนของภาษาจีนก็ให้กลับไปดูนะครับในคลิปนั้นเพราะฉะนั้นในเมื่อคนไทยรู้แล้วว่ามันแพงนะครับแล้วรู้แล้วว่ามันปลูกได้จริงในเมืองไทยอันนี้อายุ8 เดือนสูงขนาดนี้ผมก็ถามว่าคุณปลูกมะม่วงได้ขนาดนี้ไหม8 เดือนไม่มีทางนะครับคุณปลูกมะม่วงคุณปลูกมังคุดปลูกลำไยปลูกอะไรก็แล้วแต่ไม่มีทางนะครับ8 เดือนได้สูงขนาด 6-7 เมตรแบบนี้ แล้วมันไม่ได้ว่าโตเร็วอย่างเดียวมันแพงด้วยนะครับมันแพงที่สุด เพราะฉะนั้นอยากฝากนะครับเกษตรกรทางบ้านนะฮะว่าเราพาไปดูมาทุกที่ในประเทศไทยพาไปดูตั้งแต่เชียงรายไปจนถึงยะลานราธิวาสนะครับเราพาไปดูทุกภาคทุกภูมิภาคในประเทศไทยช่วงนี้เรากำลัง เดินสายไปดูแลลูกค้านะครับดูแลเกษตรกรผู้ปลูกในเมื่อเราส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเราก็ตามไปดูเกษตรกรอันนี้ก็คือน้องอั๋นนะฮะที่มาจากหงมู่กาฬสินธุ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
มาจากหงมู่กาฬสินธุ์ปลูกมา8 เดือน
ครับผม
รับประกันนะฮะว่า8 เดือน8 เดือนจริง
8 เดือนครับ
8 เดือนจริงนี่ถามจากผู้ปลูกนะครับเพราะว่ามันสูงมากมันโตเร็วมากแล้วไม่ได้โตต้นเดียวนะครับท่านเห็นไหมต้นข้างหลังข้างหลังก็ไม่ต่ำกว่า6 เมตรนะฮะข้างหลังไม่ต่ำกว่า6 เมตร แล้วไม่ต้นข้างหลังอย่างเดียวนะต้นด้านข้างมีทุกต้นครับมีทุกที่ตรงเนี้ย มันเป็นอะไรที่มันโตเร็วมากอยากให้น้องอั๋นฝากท่านผู้ชมครับว่า น่าปลูกยังไงเชิญชวนท่านผู้ชมปลูกเลยฮะ
ก็คือ หนึ่งคือโตเร็วครับสองก็คือ มี เงินออมในอนาคตครับ
10 ปีผ่านไปไม่นานตอนนี้น้องอั๋นอายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม 22ครับ
22 ปีคุณรู้ไหมครับว่าน้องอั๋นนะฮะเขาไม่ได้ทำอาชีพนี้อย่างเดียวเขามีอาจจะไปทำอาชีพอย่างอื่นอีกเยอะแยะแต่ที่แน่ๆสิ่งที่เขามีคือต้นกล้าต้นเนี้ยที่เขาปลูกลงดินเรียบร้อย8 เดือนมันสูงขนาดนี้คุณรู้ไหมว่าตอนน้องอั๋นอายุ32 ปีนะครับอีก10 ปีจากนี้เป็นต้นไปอีก10 ปีนะฮะ น้องอั๋นจะมีรายได้เนี่ยจากต้นนี้ 400-500 ต้นก็ 4-5 ล้านบาทอันนี้มันเป็นเรื่องจริงที่คนไทยยังไม่เคยรู้แค่นั้นเองนะครับถ้าคนไทยรู้ว่าไม้มันแพงขนาดนี้ไม้อันนี้มันแพงขนาดนี้แล้วมันปลูกได้จริงในเมืองไทยป่านนี้คนไทยไม่มีใครจนนะฮะ ติดหนี้ธกส.ก็น้อยลงแน่นอนติดหนี้สหกรณ์การเกษตรติดหนี้กองทุนหมู่บ้านน้อยลงแน่นอนเพราะมันก็มีรายได้จากตรงนี้เข้ามาเป็นเงินออมก้อนโตนะฮะแล้วเราไม่ได้ว่าปลูกตัวนี้เราต้องมายืนเฝ้านั่งเฝ้านอนเฝ้านะฮะไม่มีตัวนี้ปลูกแล้วติดแล้วจบเลยนะครับจบเลยเราก็ไปทำอาชีพอย่างอื่นไม่จำเป็นต้องรอนะฮะคุณก็สามารถที่จะทำการเกษตรด้านล่างได้เพราะเราปลูกระยะห่าง คุณก็ปลูกอาจจะทำบ่อเลี้ยงกบทำบ่อเลี้ยงปลาด้านล่างได้เพราะระยะ4 คูณ 4 เมตรมันกว้างนะครับพอสมควร เพราะฉะนั้นฝากนะครับฝากผมให้ความมั่นใจเลยนะครับว่าบริษัทหงมู่นะครับเราจะอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรจนถึงตัดไม้ขายไม้ในอนาคตแน่นอนวันนี้เราไม่ได้ว่าขายต้นกล้านะครับจำหน่ายต้นกล้าเรียบร้อยให้ลูกค้ามาปลูกแล้วปุ๊บเผชิญชะตากรรมเองนะครับไปขายเองไม่มีนะเราอยู่คู่เกษตรกรแบบนี้ แล้วเราไม่ได้บังคับนะครับว่าจำเป็นจะต้องขายให้กับบริษัทถ้าสมมติมีที่อื่นที่ราคาดีกว่าขายได้เลยนะฮะแต่ถ้าสนใจที่จะขายให้บริษัทเราก็รับซื้อนะครับเพราะว่าเราเป็นตัวกลางที่จะซื้อให้เกษตรกรมีรายได้จริงๆไม่ใช่ปลูกไปแล้วไม่มีรายได้ไปติดต่อกับคนจีนทำ MOU คนจีนรับซื้อนะครับ เอาเงินจากคนจีนกลับมาสู่เกษตรกรไทยนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณน้องอั๋นที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำนะครับถ่ายทำเป็นความรู้กับเกษตรกรทั่วทั้งประเทศแล้วก็ กับขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่กรุณาติดตามรับชมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ